น้ำเงินนะ ดูสั้นกว่าเอาออกแรงนะ นี่จากบ้านเกลียดตำบลเพนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ ลำทางด้านของฝั่งน้ำเงินในซ้อมอยู่ทางด้านของ อาจารย์สมคิดทองประดับ แล้วก็ครูครับยุทธพงศ์รุ่งแสงนะฮะ อยู่ที่โรงเรียนสุริยมงคลส่วนแดงนะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบพวงทองที่บ้านสโหนตำบลลุมปุ๊กอำเภอเมืองบุรีรัมย์ ของท่านเลขาพวงปุกรำครับ เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลลุมปุ๊กนะก้าวดูครับ ครับล็อกแน่นนะครับห้วยเสนงเราล็อกแล้วตีนะ ในขณะที่เพชรดำเนี่ยพยายามโหดมาสู้เอาเด้งตีเข้าขวาครับ ซ้ายไล่ขาสู้กรรมการ กิตศักดิ์ศรีแก้วครับ นี่อดีตนักวิ่งนะเขต3ของจังหวัดสุรินทร์นะนักวิ่งเขต3ของสุรินทร์นะ ไม่ใช่อดีตนะฮะ เป็นนักกีฬานักวิ่งด้วยครับกรรมการตัดสินบนเวทีตัวแทนของเขต3จังหวัดสุรินทร์
ปัจจุบันเลยพี่ปัจจุบันเลย
ปัจจุบันนะฮะ
ครับ
รับประกันครูด้วย
หมอสุนัยโอ้
ดูว่าโอ้ย
วันนี้หมอสุนัยยังไม่ทำหน้าที่เลย
เอาแล้ว
ลูกวันนี้หมอสุนัยยังไม่ทำหน้าที่เลย
ไม่ทำงานแล้วก็ไปจ่ายตังค์มันจะไปยากอะไรนะครับ
แค่นั้นเอง
บอกว่าหน้ากล้องไม่ต้องจ่ายนะมันจะไปยากอะไรนะ
ไม่ได้ทำหน้าที่เลย
ดูเสียบเขาเอาแล้วครับแม่ครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว
เริ่มโหดมาตีครับ
ว่าแล
ห้วยเสนง้ตีเข่าขวาครับ
ว
โดนเข่าขวาของห้วยเสนงอีกครับ3เข่าแล้วครับ อ้าวเพชรดำเอาไงครับ
จั่วเสียบทบเลยจั่ว
เข่าสุดท้ายนะฮะ ฉลับไปโดน นี่ ส่วนหนาของกรรมการนิดหนึ่งนะ เดินเบียดเข้าไปนะ
โอ้โหมีมันนะวันนี้
ดูว่า
เอาสวนเลย
ทางด้านของเพชรดำเริ่มเดินเร็วนะ
มีคู่ไหนที่ไม่มี เซียนมวยไม่ได้ทำหน้าที่ ไอ้หนูขึ้นไปนั่งทำไมลูก
โอ้ แม่ครับพอลากมาตีได้นะ
เอาแล้วดึงยอแล้วดึงยออีกแล้ว
ดู
โอ้
โอ้โห
ตรงนี้เอ้า
เอาแล้วศอกมาศอกคืนแล้ว
ไม่ต้องมีศอก วางได้
แยกก่อนครับแยกก่อนนะครับ เพชรดำต้องเดินเลยครับ เดินเข้าไปโดนแข้งขวานะครับ
ต้องใช้ความแผนของตัวเองพี่น้องเรา
ต้องเร็วนะครับ ช้าไม่ได้ครับหมัดต่อยมาเสียบเข่าโอ้
โอ้
อ้าว
ย
โอ้หักเขาตัวเองลงไปอยู่ข้างล่างครับเพชรดำนะครับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อศอกไปเสียบเข่า
เอ้า
ลากมาตีเข่าซ้ายครับเพชรดำ ไล่ขาสู้ครับห้วยเสนงนะ
ดูด้วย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 เต็มระบบเต็มระบบ
โอ้บิดเอาทางด้านของห้วยเสนงหลุดออกจากเชือกมา
รับหัวรับหัวเลย
กรรมการกิตศักดิ์ดึงเข้ามานะ ดึงเข้าไปสู้ใหม่ครับเดินเร็วครับห้วยเสนงครับ โดนหมัดเพชรดำ
แต่คนนั้นที่สอง
นี่ดูเหลี่ยมนี้นะ เรามาดูชุดนี้นะ รับต่างฝ่ายต่างตีนะ อยู่ในช่วงของยกที่4นะครับท่านผู้ชมอ้าวหมัด
ไปเอ้า
ศอกอีกโอ้
ตัวเล็กมีศอกหนักมีศอก
ทีมนำไปก่อนครับแทงมาหมัดคืน
ความเร็วมีลูกความเร็ว
ขึ้นมาหมัดขวาครับ เข่าขวากับผู้ครับเลขาชมรม สมาคมกีฬามวยชมรมกีฬามวยประดับลพบุรีนะหรือชมรมมวยไทยอีสานใต้ประดับลพบุรี โอ้โดยพระครูแจ่มเนี่ยเป็นเหรัญญิก น่าจะเป็นปฏิคมนะครูแจ่มนะ เสร็จชาติเปลี่ยนใหม่ให้ครูแจ่มเป็นปฏิคมดีกว่านะ โอ้โห ขึ้นมาก็บรรดาเกจิเนี่ยบอกว่าไฟตัวเดียวนะใสอย่างกับแก้วเส้นชาติ โทรศัพท์นะ หมดยกครับหมดยกน้ำเงินนะฮะ เดือดร้อนเนี่ยนะครับท่านนะฮะ ชูน้ำเงินกับห้วยเสน่ห์